สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ NBA จะกลับมาทำการแข่งขันแล้วนะครับ หลังจากที่เราห่างหายไปนานในที่สุด NBA ที่เรารอคอยและในปีนี้ก็เป็นปีที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าดูเหมือนจะเป็นปีอวสาน ถ้าสมมติผมเป็น The Standard ก็จะใช้ว่าปีอวสานรุ่นเก่า <laughs> หลายคนก็บอกว่า โอ้โห Golden State Warriors เนี่ยใกล้จะถึงจุดจบแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว Steve Kerr ปีนี้เนี่ย Steve Kerr นะครับน่าจะได้รับสัญญาเป็นปีสุดท้าย แต่ว่าตัว Steve Kerr บอกว่าไม่เป็นไรผมรู้สึกสบายใจมากเพราะว่าคุยกับเจ้าของทีมแล้วคุยกับไมค์เดวี่ที่เป็น จี เอ็ม ของทีมแล้วว่าเออเดี๋ยวจบฤดูกาลนี้เรามารอดูอีกทีนึงว่าจะเป็นอย่างไรเราจะสู้ต่อไหมหรือจะพอแค่นี้นั่นหมายความว่าปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายของโค้ช Steve Kerr ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายอย่างที่บอกครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตรอดูครับว่านักกีฬาของทีมเนี่ยจะมีการเรียกร้องแล้วก็ทำการพูดคุยอย่างไรหรือไม่ส่วน Steve Kerr บอกว่าตอนนี้เขาทำเต็มที่ตลอดแล้วเขาก็มีความสุขกับงานนะแต่ว่ามันก็น่าจะถึงเวลาแหละเพราะเขาเองก็อายุเยอะแล้วนะครับจริงๆ Steve Kerr ถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสดูคลิปผมเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่า Steve Kerr จะมีบทบาทกับหลายๆเหตุการณ์แล้วก็เกือบทุกทีมเลยนะครับที่ประสบความสำเร็จมากๆไม่ว่าจะเป็นชิคาโกบูลนะครับชุดที่ได้แชมป์ทีมซานโตนิโอสเปอร์แล้วก็ทีมโกลเด้นสเตทวอริเออร์รวมไปถึงนะครับทีมฟีนิกซ์ซันในฐานะของ จี เอ็ม ด้วยคือไม่ว่าจะเป็นโค้ชไม่ว่าจะเป็นผู้เล่น จี เอ็ม อะไรเงี้ยแกจะมีส่วนร่วมทุกอันเลยซึ่งถ้าเปรียบเทียบเป็นเหมือนวงการการเมืองไทยก็น่าจะเป็นเหมือนนายกอนุทินเราตอนนี้แหละครับไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลแกจะมีส่วนร่วมอยู่ในนั้นอยู่เสมอนั่นแหละชายผู้ประสบความสำเร็จนั้นๆการที่ถ้าสมมุติว่า Steve Kerr ไม่อยู่ใน เอ็น บี เอ แล้วเนี่ยมันเหมือนกับขาดโอ้โหองค์ประกอบหลักสำคัญที่เคยอยู่ทุกที่ตลอดเวลาไปเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะตั้งชื่อว่าอวสาน Steve Kerr ก็คงไม่ผิด <laughs> แต่ว่าตัว Steve Kerr อย่างที่บอกไปครับว่าตัวเขาเนี่ยยังบอกว่าอาจจะไม่ใช่ The Last Dance จริงๆนะคือตอนเนี้ยคือเราเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาเดี๋ยวรอจบฤดูกาลเนี่ยแล้วรอดูครับว่าตัวนักกีฬารู้สึกอย่างไรตัวเขารู้สึกอย่างไรยังมีแววที่จะไปต่อไหมเพราะถ้าดูตามอายุจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยตัวสเตฟเคอร์รี่ก็อายุสามสิบเจ็ดปีแล้วจิมมี่บัตเลอร์สามสิบหกเดมอนกรีนสามสิบห้าซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะหมดสัญญานะครับกับทีม Golden State Warriors ในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งหมายความว่าทั้งสามคนที่เป็นแกนหลักของ Warriors ณตอนนี้เหลือเวลาอีกสองปีในขณะที่ตัว Steve Kerr มีแค่หมดปีนี้ซึ่งถ้าสมมติว่าจบปุ๊บแล้วสามคนนั้นบอกว่าเฮ้ยขอเป็น last dance จริงๆได้ไหมขอแบบว่าเนี่ยในฤดูกาลหน้าเนี่ยยังอยู่เนี่ยยังอยู่กับทีมเนี่ย Steve Kerr ช่วยมาคุมต่ออันเนี้ยก็มีสิทธิ์ที่ Steve Kerr จะอยู่ต่อนะครับในขณะที่ตัวโจนาธานคูมิงก้าเนี่ยอันนี้เราคงไม่ต้องพูดถึงมากหรอกมั้งเพราะว่านี่เป็นข่าวที่ดังมากแล้วก็ผมรู้สึกเบื่อมากเลยเอาจริงๆไม่ใช่แค่ผมอ่ะผมรู้สึกว่าแฟนๆ Golden State Warriors เนี่ยเกลียดเกลียดนะเกลียดโจนาธานคูมิงก้ามากเลยว่าแบบไอเนี่ยมันเป็นตัวปัญหาที่ทำให้ทีมแบบไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ในตลอดช่วง off season ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งตรงนี้เนี่ยเออก็มีการพูดคุยจากการให้คำสัมภาษณ์นะครับจากที่ฟังองค์โดยรวมเนี่ยทั้งตัวสเตฟเคอร์รี่แล้วก็ตัวเดมอนกรีนเนี่ยเหมือนออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเอ้ยอย่าไปว่าน้องมันเลยนี่มันเป็นเรื่องของธุรกิจทุกคนเข้าใจดีว่าบางทีเนี่ยการตัดสินใจเรื่องของสัญญาเรื่องอะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ยากแม้นะครับแม้ว่าตัวคูมิงก้าเองจะยังอยากอยู่กับทีมมากขนาดไหนแต่ว่าเรื่องของเงินเรื่องของบทบาทในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นมูลค่ามหาศาลครับดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจมันจึงเป็นการตัดสินใจแบบว่าสำคัญ มากๆในชีวิต แล้วตัวโจนาธานคูมิงกาเองก็มีความมั่นใจในฝีมือของตัวเอง ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ผิด แล้วในอีกแง่หนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่าอันนี้เรามองในมุมของตัวโจนาธานคูมิงกาและทีมงานของเขานะครับ ตัวไม่ว่าจะเป็นฝั่งเอเจนต์ครอบครัวอะไรของเขาเนี่ยเขาก็ต้องมองว่าเขามีสิทธิ์ที่จะได้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าโจนาธานคูมิงกากลับมาเล่นให้กับ Warrior แล้วตอนนี้เนี่ยผมเชื่อนะครับว่าจะมีแฟนๆของ Warrior ที่รอจับตาดู แล้วก็อาจจะมีบางคนรอสาบแช่งด้วยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามองในเลนของเขาเนี่ยตัวคูมิงก้าเนี่ยมันก็น่าเห็นใจด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้จากที่ผมไปอ่านเพิ่มมาเนาะแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเห็นใจมันทำไมมันเห็นแก่ตัวไม่ทำเพื่อทีมเออ no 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 นี่เป็นสิ่งที่เควินดูแรนต์มักจะพูดเสมอนะครับ ไม่ว่าจะผ่านทวิตหรือผ่านรายการอะไรก็บอกว่าเวลาที่นักกีฬานะออกจากทีมนะ ก็จะมีคนด่าตลอดเลยว่าตัวนักกีฬาไม่ซื่อสัตย์ตัวนักกีฬาแบบเอ่อเห็นแก่เงินอะไรอย่างนี้นะครับ แต่พอเวลาที่ทีมไล่นักกีฬาออกอะเราก็เห็นหลายทีนะครับที่เวลาทีมเห็นนักกีฬาเริ่มฟอร์มไม่ดีหรืออะไรก็แล้วก็มีไล่ออกบ้างแบบ buyout บ้าง trade ตัวทิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยไม่เห็นมีใครไปว่าทีมเลย อันนี้นี่เป็นสิ่งที่ในมุมมองที่แตกต่างกันนะครับ จบเรื่องของ Golden State Warriors ไปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่ผมจะโดนด่าว่าผมนั้นเป็นแฟน Golden State Warriors กำพลแม่งหายไปตั้งนานกลับมาก็มีแต่แพร่มเรื่องของ Golden State Warriors เอาเพื่อนก็ทีมเขาดัง ทีมเขามีแฟนเยอะ มันก็เหมือนเมืองไทยที่มีแต่พูดถึงแมนยูลิเวอร์พูลที่เป็นส่วนใหญ่ที่ถึงแม้ว่าคนจะไม่ได้ดูบาสเอ้ยไม่ใช่ถึงแม้ว่าคนจะไม่ได้ดูบอลก็รู้จักสองทีมนี้ไงใช่ไหมมันก็เป็นธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาต่อกันที่เรื่องของเลเกอร์กันเลยดีกว่า <laughs> สำหรับทีม Golden State Warriors เออไม่ใช่ดิ เอามาเนี่ยเห็นไหมกำพลหัวมึงคิดแต่เรื่องของ Warrior เนี่ยเห็นไหมมึงสำหรับเรื่องของ แอล เอ Lakers นะครับนะตอนนี้ต้องบอกว่าหลายคนวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยเลบรอนเจมส์เนี่ยจะยังอยู่กับทีมจนจบฤดูกาลนี้เลยไหม เพราะว่าดูเหมือนว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยมีรู้สึกว่าอันนี้อันนี้ถึงแม้ว่าตัวเลบรอนเจมส์จะบอกว่ายังไม่คิดเรื่องการ retire ยังมีความมุ่งมั่นในการเล่นในลีกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าหลายคนต่างวิเคราะห์แล้วก็รวมถึงแฟนๆต่างก็พูดนะครับว่าเหมือนกับเลบรอนเจมส์มีการปล่อยจอยเบาๆ ให้กับทีมเลเกอร์ณตอนนี้คือไม่ได้กะที่จะมาเป็นแบบว่าเป็น head ไม่ได้มีความมุ่งมั่นอะไรอีก คือจากการให้คำสัมภาษณ์วัน media day ครับ ดูท่าทางเลบรอนเจมส์แบบมีอาการที่อยู่สบายๆเกินไป แล้วก็การที่ไม่มาฝึกซ้อมในวันแรกกับทีมอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆ คือตัวทีมมีการพูดนะครับว่าตัวเลบรอนเจมส์เนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอาการบาดเจ็บเหรอผมไม่แน่ใจที่บริเวณประสาทของก้น ตัวเจเจเรดิกบอกว่าที่เลบรอนเจมส์ไม่ซ้อมกับทีมวันแรกเนื่องจากมีอาการระคายเคืองเส้นประสาทในบริเวณกล้ามก้น เอ๊ะทำไมเลบรอนเจมส์เจ็บก้นวะ <laughs> แต่ที่ทุกคนใส่ใจเลยก็คือว่าหลังจากที่เลบรอนเจมส์เนี่ยเลือกที่จะไม่ซ้อมกับทีมวันแรกแต่ตัวเขากลับไปออกไลฟ์นะครับของ สตรีมเมอร์ชื่อดังที่ชื่อว่าไคเซนัทบางคนก็เรียกไคเซนาดนะอันนี้คือผมรู้ว่าเขาดังแต่ผมไม่ค่อยได้ไปติดตามดูเขาเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ค่อนข้างเป็นไวรัลเลยทีเดียวเพราะว่าเหมือนคนเนี้ยเขามีแคมเปญเหมือนประมาณว่าจะไลฟ์นะครับแบบสามสิบวันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็มียอดนะพุ่งเป้าว่าแบบตอนแรกนะครับต้องการให้มียอด Subscribe เนี่ยให้ได้ เจ็ดแสน คนแล้วทีนี้พอมันทะลุปุ๊บเขาก็เปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นหนึ่งล้านนะครับแล้วทีนี้มันก็ทะลุล้านด้วยเออซึ่งวันสุดท้ายของการไลฟ์เนี่ยเลบรอนเจมส์ก็มาในไลฟ์นะครับมันก็เลยแบบโอ้เลบรอนเจมส์ดูไปออกงานเยอะนะแล้วเลบรอนเจมส์เนี่ยก็ให้ทั้งนาฬิกานะครับนาฬิกาเนี่ยเขาเรียกว่านาฬิกา เอ พี มันเป็นนาฬิกาที่แพงใช่ไหมมันอันนี้ผมถามคนที่มีความรู้เรื่องของนาฬิกาหน่อยว่านาฬิกา เอ พี อันนี้เนี่ยกับไอ้ปาเต้ฟิลิปเนี่ยอันไหนมันแพงกว่ากันลองเทียบเทียให้หน่อยและอีกอันนึงนะครับที่เลบรอนเจมส์ให้เลยก็คือเขาให้รองเท้าเลบรอนเจมส์ยี่สิบสามนะครับซึ่งจะเปิดตัวในเดือนหน้านะก็คือให้รองเท้ากับทีมงานของใครเนี่ยทุกคนเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยแบบเป็นที่ฮือฮาว่าโอ้โหเลบรอนเจมส์เนี่ยช่วงนี้ออกสายแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเลบรอนเจมส์เนี่ยมีข่าวว่าเขาไปตีกอล์ฟบ่อยมากช่วงนี้จากเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เลบรอนเจมส์ได้มีโอกาสไปทดลองตีกอล์ฟแล้วก็มีภาพคลิปออกมานะครับว่าเลบรอนเจมส์ตีแบบว่ามันแข็งอ่ะมันแข็งกันมันแบบคือเวลาตีกอล์ฟหรือตีเทนนิสอะไรเงี้ยมันต้องมีความอ่อนช้อยต้องแบบตัวต้องผ่อนคลายตีใช่ไหมแต่เลบรอนเจมส์อาจจะเพราะว่ากล้ามใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ตัวเขาจะเป็นแข็งๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถูกล้อกันในโลกอินเทอร์เน็ตแต่ว่ามารอบนี้เนี่ยเลบรอนเจมส์มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากแล้วตัวเลบรอนเจมส์เองก็พูดเหมือนประมาณว่าตัวเองเนี่ยชอบมากเลยเวลาที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใครเลบรอนเจมส์บอกว่าการได้ไปตีกอล์ฟเนี่ยมันทำให้ผมเหมือนกับว่าหลุดไปอีกโลกนึงไม่มีใครมาจับจ้องเรามีความเป็นส่วนตัวแล้วมือถือของผมนะครับผมจะวางไว้ที่รถกอล์ฟตลอดผมจะไม่อ่านข้อความคือนานๆทีอ่ะพอตีเสร็จปุ๊บนานๆทีก็มาดูทีแต่พอไปตีปุ๊บเนี่ยเราโฟกัสที่จุดนี้โอ้โหมันมันทำให้รู้สึกสงบอย่างบอกไม่ถูกซึ่งเอาจริงๆผมก็เข้าใจเขานะครับกับตัวเลบรอนเจมส์เนาะที่อยู่ในสปอตไลท์แสงไฟมีคนสนใจตลอดเวลาการที่ได้ไปอยู่กับเราธรรมชาติอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วมีแคดดี้น่ารักน่ารักคอยมาตีด้วยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนที่ใกล้จะ retire ก็ได้ <laughs> คือท่านผู้ชมอันนี้ผมถามอีกอันหนึ่งก็คือใน Facebook อ่ะมันมีแนะนำแบบว่ากลุ่มแคดดี้น่ารักแล้วผมเห็นเนี่ยในกลุ่มเขามักจะโพสต์ว่าแบบแคดดี้ตีไม่ค่อยเป็นหรอกให้ไปป่วนได้ไหมอะไรอย่างงี้คืออันนี้คือเขา มาต่อกันที่เรื่องของบาสเกตบอลกันต่อดีกว่านะครับอ่ะนะไม่รู้ผมไม่รู้ผมผมเห็นแล้วผมรู้สึกแปลกแต่ผมไม่รู้ว่าวงการตีกอล์ฟนี่มันคืออะไรยังไงใครมีความรู้ก็บอกผมทีอีกทีหนึ่งนะครับนั่นแหละกลับมาต่อกันที่เรื่องการ retire นะครับคือตัวเลบรอนเจมส์ย้ำนะครับว่าตอนนี้เขารู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วเขาก็ทุ่มสุดตัวมากกับฤดูกาลนี้นะครับที่มีลูก้าดอนชิชอยู่ด้วยแล้วก็ชื่นชมนะครับการเสริมตัวผู้เล่นของทีม แอล เอ Lakers ว่าตอนนี้เนี่ยทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นการเอาเดียนเดเอตันมาเอามาคัสสมาร์ทมา รวมไปถึงเจคลาราเวียที่เป็นดาวรุ่งมารวมช่วยกันเนี่ยมันดูเป็นทีมที่เฮ้ยดู work ดูดี แต่หลายคนก็อาจจะมี concern นะครับเรื่องของสภาวะจิตใจเรื่องของความตั้งใจเล่นอะไรเงี้ยของตัวไอตันอดีต draft อันดับหนึ่งซึ่งตัวไอตันเองเนี่ยก็บอกนะครับว่าเอ้ยปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่ผมจะไม่มีทางมองข้ามมันเด็ดขาด เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวผมเนี่ยที่ผ่านมาตอนที่อยู่กับฟินิกซ์ซันในช่วงท้ายๆรวมไปถึงตอนที่อยู่กับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์เนี่ยมันมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับตัวผมนะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ตั้งใจเป็นคนที่เอาแต่ใจเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ฝีมือเอางี้ถูกเดาอ่ะถูกสงสัยว่าฝีมือไม่ได้เหมาะสมเป็น draft อันดับหนึ่งเป็น draft อันดับหนึ่งปลอม ปีนี้แหละจะเป็นปีที่ผมพิสูจน์ตัวให้เห็นนะครับว่าผมเนี่ยคือของจริงและคุณรอดูเลยว่าผมเนี่ยจะเป็น Angry ไอตันก็คือมาในโหมดของความดุดันเราตั้งใจเล่น แล้วผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเป็น partner ที่ดีให้กับลูก้าให้จงได้เชดโดพอพูดมาขนาดนี้เนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับว่าเลเกอร์เองก็เป็นทีมที่ปีนี้หลายคนต้องตั้งใจมากๆนะเพราะอะไรดูอย่างลูก้าเนี่ยอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงเลยลูก้าเนี่ยโอ้โหลดน้ำหนักผอมมาเนี่ยเห็นว่าลดเป็นสิบโลเลยนะครับอ่าอันนี้ถ้าเทียบเป็นแบบจากปอนจากดูในข่าวมาลดเป็นสิบโลเลยตัวไอตันเองก็ออกมาแสดงเจตนารมณ์แบบนี้แล้วและตัวเลบรอนเจมส์เองเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าเป็นปีที่เขาทุ่มเทมากๆเพราะเอาจริงไม่ว่าเลบรอนเจมส์จะพูดหรือไม่พูดถ้าสมมติเราดูตามไทม์ไลน์เนี่ยตัวเลบรอนเจมส์เองเหลือเวลาในลีกอีกไม่มากดังนั้นช่วงเวลาที่เหลือของเลบรอนเนี่ยตราบใดที่เขายังไม่ประกาศว่าเขาจะ retire หรือเขาไม่ปล่อยจอยเนี่ยผมเชื่อว่าตัวเลบรอนเจมส์ยังคงใส่เต็มที่เสมอแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับถึงแม้ว่าหลายคนจะพูดนะครับว่าเลบรอนเจมส์ดูแบบไม่จริงจังกับกับ media day หรืออะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นคำพูดของคนนอกอะท่านผู้ชมเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เห็นนะครับว่าทุกปีเนี่ยเลบรอนเจมส์สามารถใส่เต็มที่ตลอดโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาตอนที่ลูก้าเพิ่ง trade มาใช่ไหมเราก็เห็นว่าโอ้ยลูก้าจะมาแบกทีมนู่นนี่นั่นสุดท้ายเราก็จะเห็นบางจังหวะที่เลบรอนเจมส์กลายเป็นคนแบกทีมเองเหมือนเดิมนะครับแล้วเลบรอนเจมส์ก็สามารถทำเรื่องนี้ได้ดีแล้วหลายครั้งที่เลบรอนเจมส์ตอนที่จบสนามอ่ะอันนี้มันเป็นหนึ่งเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับก็คือตอนที่เวลาแข่งบาสเสร็จเราจะเห็นว่าพอแข่งบาสเสร็จปุ๊บเขาจะมาจับมือกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เลบรอนเจมส์ไม่จับครับเลบรอนเจมส์พอเสร็จปุ๊บรีบวิ่งเข้าห้องแล้วก็ room เลยตอนแรกคนก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเลบรอนเจมส์ไม่มีแบบ sportsmanship หรือเปล่าไม่มาจับมือไม่สนใจไม่อะไรอย่างเงี้ยแพ้แล้วรีบหนีเหรออย่างงี้ไม่ไม่ใช่นะครับตัวเลบรอนเจมส์บอกว่าพอเขาเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาต้องรีบไปแบบเตรียมร่างกายต่อเข้าไปเขาเรียกว่าฟื้นฟูร่างกายไปฟิตเนสไปอะไรเงี้ยแบบเพื่อให้คงสภาพความฟิตของร่างกายเอาไว้นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจทำและเชื่อว่าในฤดูกาลนี้ก็น่าจะเห็นเลบรอนเจมส์เป็นแบบนี้อีกซึ่งอันเนี้ยผมเห็นคนที่อายุเยอะแล้วทำต่อก็จะมีคนที่อย่างวินส์คาร์เตอร์นะครับตอนที่วินส์คาร์เตอร์ยังเล่นอยู่ใน เอ็น บี เอ อ่ะตอนที่เขาแข่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะไปเล่น weight ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรรักษากล้ามเนื้อต่อนะครับอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอันนั้นคือเป็นสิ่งที่เรา เพิ่งมาเห็นกันช่วงหลังๆเนาะเพราะว่าตัวนักกีฬา เอ็น บี เอ เราก็เห็นเนาะช่วงนี้เหมือนกับว่ามีอายุในการเล่นเนี่ยมากขึ้นถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บซะก่อนนะครับนอกจากนี้เดี๋ยวยังมีเรื่องของ แอล เอ Clipper มีเรื่องของ Milwaukee Bucks อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับว่ายานิสเองเนี่ยตอนนี้เป็นโควิดไม่สามารถมา media day ได้แต่เขาก็ยังยืนยันนะครับว่าตัวยานิสเองเนี่ยพร้อมที่จะเล่นให้กับทีมเต็มที่แม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวแล้วก็มีการลือเยอะเลยแหละว่ายานิสอยากจะออกจาก Milwaukee Bucks เงี้ยแต่ยานิสก็บอกว่าไม่ผมพร้อมที่จะเล่นให้กับทีมไหนก็ได้ที่แบบว่าแสดงให้เขาเห็นน่ะว่าเออทีมเนี้ยมันพร้อมที่จะ fight มันพร้อมที่จะสู้เป็นองค์กรที่พร้อมที่จะทำให้เราได้แชมป์อะไรเงี้ยซึ่งเหมือนกับว่า Milwaukee Bucks เองก็ยังพิสูจน์ให้เขาเห็นนะครับว่า Milwaukee Bucks เองเนี่ยเป็นทีมที่พร้อมที่จะสู้ต่ออะไรอย่างนี้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องนะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆอัปเดตไปก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะมีการจัดอันดับอีกแหละว่าทีมไหนดูเต็งแชมป์ในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง โอ เค ซี แน่นอนครับเป็นทีมที่ถูกจับตามองมากแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ขอทิ้งท้ายเอาไว้เลยก็คือถ้าผู้ชมคิดว่ารัสเซล เวสต์บรูคจะได้กลับมาเล่นในฤดูกาลนี้ป่ะวะ